อันนี้ stream อันนี้ฮิม stream อยู่ปะใช่ไหม
ขอลองยิงพวกมึงหน่อย
ยิงเร็วยิงเร็วยิงเร็วเออ
อ่ะนี่ไม่หิมด้วยว่ะ
ไกลไกลไป
<laughs> ไปไหนแล้ววะ <laughs> เฮ้ยเราต้องออกเรือนี่ไง
มึงลืมมึงลืมกูหรือเปล่าจะออกเรือน่ะ
เล็งก่อนเล็งก่อน
กูยิงโดนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันติดมันติดมันติดแล้วต้องทำไงต่อ
ยิงดิสัตว์
เฮ้ยฆ่าหลาม หลาม
มันจะตายเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะทำไมสายมันไม่ดึงกลับมาเลยอ่ะ
อ๋อไม่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เก็บเนื้อมันมีเนื้อไหม
ลง ลงไปเอาได้ไหม
อีเนื้อ
นี่ let's go
เฮ้ย
เย่
ไม่แล้วตอนนี้ต้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
จริงๆก็มันก็ไปรับต้องไปรับ
แล้วคือ
quest อะแล้วก็นี้ก็มาเลือกกันว่าจะเล่น quest ไหนแล้วก็เดินเรือ ไปทำ quest นั้น
อ๋อ
ขึ้นยังไงวะเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เราต้องมามา
ไลฟ์มาแล้วนี่ไง
quest ตรงเนี้ย voyage เนี่ยมาดูเด
นี่เราต้องโหวต quest ว่าเราจะทำ quest อะไรกัน
ไม่มึงมึงมึงต้องปักลงไปก่อนเด
กูยังไม่ปักเลยเหรอ
อ๋อตรงนี้เหรอ
อืม
กูกดไปแล้วนะกูกด reset ไปแล้วนะ
อ๋อ
อุ้ย
เออเนี่ยมันต้องปักอย่าง
ตกใจ
เงี้ย
โหวต for quest โอเค
เนี่ยโอ้ย
อ้าวแล้ว
เรียบร้อยทีนี้เราไปที่นี่กันมันดู map ยังไงแล้ววะกูจำได้อ๋อกด Q แล้วก็กด
ถึงโซนี่เจอโต
space space bar ปะ นี่ไงเราต้องไปตรงนี้ฮิมฮิมฮิม ฮิมเพื่อนๆนี่ไงเราต้องไปเกาะนี้ไปหาเกาะนี้ในแผนที่กันก่อน
เนี่ย เฮ้ยอยู่เฉยๆดิมองไม่เห็น
เมื่อกี้กูเป็นคนติ๊กบอกว่าอันเนี้ย งงมาจากไหนในแผ่นนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันมันเกาะลูกกระจู
มึง มึงกด Q แล้วกด space bar แล้วมันก็จะอยู่อันที่หนึ่งเลย
อ๋อ
เนี่ยคราวนี้ต้องมาหา
ดูแบบ ดูแบบ
มันบอกว่าอยู่ตรง D ระหว่าง D E สามสี่ไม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 ่ใช่สามสิบสี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามกับสี่ D E แล้วก็สามกับสี่
สามกับสี่โอเคกูกูลงไปหาสามสิบสี่เฉยนี่กูว่ากูเจอละ
ใช่เหรอใช่ปะมันดูไม่ใช่อ่ะ D E ไม่มีอ่ะ
มึงรู้ได้ไงมันดี อี วะ
มันหลอกกูปะน่ะ
ดี อี สามถึงห้า what the fuck
ใช่ไหมมันน่าจะแสดงว่าไอแผนที่น่าจะเชื่อไม่ได้ว่าอยู่ตรงนั้น
ทำกันอยู่
เฮ้ยขึ้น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 ขวาขวาขวาอันนี้ปะ ใช่
มัน ดี อี ยังไงวะ
<laughs> โดนหลอกไอ้สัตว์เอ้ย โอเคโอเค
อ่าโอเค Sail your ship to the mark ไอ้ฮิม sail ดิดึกดึกก็ไป
มันมึงต้องกางไอ้นั่นก่อนวะกางไปนี่มันไอ้นี่
กลางใบเรือไม่เป็นใช่ไหมมึงอ่ะ
เออกางไม่เป็น
กลางใบเรือ
แกะเชือกก่อนดิ
แกะเชือกก่อนเนี่ย
อ๋อ
ใครก็ได้ลงไปดูให้หน่อยว่าเราต้องไปทิศไหน
เฮ้ยโถเอ้ย ง่ายมาก
ไม่ใช่ทิศนี้แน่นอนอ่ะ
กูกำลังกูกำลังกูกำลังพาเรือเราไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันขวาเก้าสิบองศา
หันขวาเก้าสิบ
ไม่ไม่ไม่หันไม่หันเรากำลังจะไปเจอเรืออีกคันนึงทุกคนเตรียมรับแรงปะทะ
นี่เห็นแววกัปตันมึงยัง
กูหันขวาเก้าสิบอยู่
ต่อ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 ไปต่อไปต่อ
เนมึงออกไปมึงไปไหนมึงต้องไปทางซ้ายมึงเห็นไหมศัตรูเราอยู่ข้างหน้า นายพาเราไปไหน
แต่ quest กูอยู่ทางนู้น
เราทอดสมอยังไงแล้วนะกูลืมอ่ะ
ก็เอาไปใส่กระทะแล้วก็
เฮ้ ยตลกอ่ะ
มัน <laughs>
มึงปรับมุมยังไงวะตรงเนี้ย กด F แล้วยัง
ก็กด F แล้วก็
กดซ้ายกดขวา
ไงต่ออ่ะ
กดขึ้นกดลงนั่นแหละ
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบี้ยวไอ้ซัด
ถูกแล้วถูกทางแล้วก็ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
หน้าซ้ายดิ
เอาเหรอ
กูก็ยังคงมีคำถาม คือกูจำไม่ได้ว่ามันทอดสมอยังไง
ต้องใส่ เฮ้ยกูรู้ทอดสมอไงกูเพิ่งดึงสมอขึ้นมา
ไหนตรงไหน อ๋ออ๋อเออเออใช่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 
นี่ไง กูเนี่ย ตอนนี้เอ้ยต้องหัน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 
เออ
หันเท่าไหร่หันเท่าไหร่
เอฟค้าง
ก็นั่นน่ะมึงเห็นเกาะทางซ้ายหน้าเราไหมล่ะข้างหน้า
อ๋อกะ
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายอ่ะ
เกาะทางซ้ายเลยใช่ไหม
quest ขึ้นแล้ว quest ขึ้นแล้ว เขาบอกว่าทอดสมอไอ้ที่หมุนกลางเรือครับ
เฮ้ย
เห็นไหม
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าคนละทอดหรือเปล่าเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยมันมันถูกไหมทำไมเรือเราหมุนเป็นวงกลมวะฮัลโหลเดี๋ยว
ก็ทอดสมอไง
ทอดสมอเท่เสมอ
ใช่ ไม่งั้นก็เรือมันก็จะเข้าเกาะไง
อันนี้
Use your map to locate the treasure mark with an X นี่กูว่ากูว่าตรงกูอ่ะ
ใช่เหรอ
quest เขาให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ใช่
เฮ้ยพวกมึงมีกล่องด้วยอ่ะ
<laughs> กด Q กด Q มันก็จะเห็นว่ามีมีมีอะไรให้ใช้ได้บ้าง
โอเวอร์
อ่า pick up ได้ละ
ไปเอาขึ้นเรือ
ไหน จบแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ยนี่มึงขึ้นอย่างนี้เอาได้ด้วยเหรอไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะไปยังไงมันไม่ดันเรือ
ไป
<laughs> ดันเรือดิ
ไป ต้องดันด้วยเหรอวะดันไงอย่างนี้เรียกดันไหมมันออกไปแล้วไอ้เนพาย
ลาพานสัตว์เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปดิ
เออ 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 มันพายยังไงนะ
มึงออกไปเดี๋ยวกูจะโชว์ฝีมือในการพายของกูเองเพื่อน
เฮ้ยเรากันด้วยดินี่ไป
<laughs> ไปคนเดียวเลยไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ได้ มันไม่หยุด
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องเอาเรือมาไว้ข้างหลังนะ ข้างหลังอะ หลังเรือ เอาเรือเล็กไว้หลังเรือใหญ่อะ
เดี๋ยวขอขอ ขอขอวิธีการพายก่อนนี่กูได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอตีโค้งก่อน รับกูขึ้นไปที <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ฮิมมึงไปทางนั้นทำไม
มันไม่โค้งอ่ะ กูพยายามจะโค้งเรือเล็กอยู่ เฮ้ยช่วยด้วย
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวกูรับไอ้ฮิมมา
คือมันไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะกูเคยกูควงเข้าข้างๆไม่ได้อ่ะ <laughs> กูยิ่งพายยิ่งไปไกลอ่ะ <laughs> ช่วยด้วย ยิงสมองมาให้หน่อย
เฮ้ยอย่าไปยิงอย่าไปยิงอย่าไปช่วยมัน
ไม่ยิงกูก็ไปไม่ได้อยู่ดี
<laughs>
<laughs> มึงเปิด friendly fire เดี๋ยวนี้เลยนะ
หิมหิม
กูจะไปไหน
ถามถามคนในช่องแชทให้หน่อยว่ากดอะไรวางหีบนะ
ก็ไม่รู้ ส่วนใหญ่จะทำ quest เรื่อยๆนะแล้วเอาสมบัติไว้ใต้ท้องเรือแล้วค่อย ขายทีเดียวเห็นไหม
ใช่แล้ว ค่อยจมเรือทีเดียวเลย
ไม่แต่ตอนเนี้ยกูจะกลับยังไงไอ้คิวมึงช่วยกูก่อน
แต่ตอนเนี้ย มึงอยู่ไหนวะไอ้
กูก็กลับไม่ได้แล้วกูก็ไม่รู้อยู่ไหน
มึงอยู่ตรงไหนวะ
กูพยายามพายอยู่แต่กูก็ไม่เข้าใจวิธีการพายของเกมนี้เท่าไหร่ทำไมพี่เอกเขาพายได้วะทำไมกูไม่เห็นพายได้เลยมันต้องพายยังไงวะ
นี่มึงวางกล่องไม่ได้ดิ เหี้ยแต่ละคน
แล้วถ้ากูจะขยับไปข้างหลังคือยังไงวะคือ เอี่ยงวะ
งั้นโอเคงั้นเนมช่างแม่งละ
เฮ้ยเขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าให้เทียเทเรือไปเลยอะ แล้วเดี๋ยวให้กูว่ายไปเลย ไอ้เหี้ยถ้ากูเทเรือเลยกูจะไม่เจอปลาฉลามเหรอวะไอ้คิวเดี๋ยว
เออแล้วมึงก็ แล้ว
เดี๋ยว
แล้ว
ใจคอ
ปัญหาคือเรือเรือเรือเล็กกับเรือใหญ่อยู่ตรงไหนมั่ง
นั่นไงมิสเตอร์สุขสันต์ไงข้างหลังข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เน มึงรีบวางกล่องดิเน
กูกูวางไว้
ไปดูทาง
กูจำไม่ได้ว่าวางอย่างไร
ไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย Find and interact with mermaid to return your ship เฮ้ย mermaid
อ๋อเออเออกด mermaid แล้วจะมาที่เรือได้อันดับแรกช่วยกูก่อนกูจะวางสิ่งนี้อย่างไร
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
เอ้ยเมื่อกี้กูกดสักปุ่มหนึ่งอะค้างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เน่ไปดู
แซดค้างเหรอ
ดูทางให้กูด้วยว่ายังไง
โอเค
อ้าวคิวแล้วกูจะวางไงอ่ะไม่บอกกูก่อนหรอกแล้วกูกูตาม
<laughs>
<laughs>
ช่วยบอกกูทีว่ากูถูกทางแล้วตอนนี้
บอกทีว่าถูกทางเราจะไป outpost ใช่ไหม
เราจะเออสักอย่างหนึ่งอะ
เอ่อ outpost ตรงไปเลี้ยวขวาไปทางไปทาง west ทางขวาจอล่างอ่ะมันจะเป็นเข็มทิศเห็นไหม ไปทาง W นี่มึงไปทาง
เออ
E อยู่
เออไปทางไหนไปดู เริ่มจับจับทางในเรือที่ได้ละ
ทาง
ใช่ไหม
เก่งว่ะ
นี่แหละไอที่เห็นอยู่ทางขวาคือเกาะที่เราจะไปเลย
กดสูงๆแค่นะ
ก็เข้าดิ
ใช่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 ไปอ้อมอ้อมข้างหลังหน่อยก็ได้นี่มันเหมือนอยู่หลังเกาะเนี่ย outpost แล้ว หลังเกาะหน่อยก็ได้นี่ชนเกาะนี่ชนเกาะซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเอ้าโอ้
มึงก็ช่วย
โอ้ชนเกาะ
มึงช่วยกูมันนี่เลยวะไอ้
เฮ้ยกูกูทอดสมออยู่ไม่รู้ทันไหม
ทันทันทันแล้วก็แล้วก็ดึงสมอใหม่
กูทอดไปแล้ว
ไป
เอาดึงทำไมอ่ะก็จะลงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
มันนี่น่าจะหลังเกาะเลยนะมึงเดินไกลอย่างแรง
ไกลเหรอ มึงคิดว่าพี่ฮิมมึงแคร์เหรอวะ
คิด
แต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
คิดคิดอย่าไม่ถึงเย่เย่ทีนี้ก็
มันมันคือมันเลี้ยวยากมากเว้นแต่มึงจะช่วย จัดจัดใบพัดให้
นี่ นี่ไงกำลังกำลังจัดให้อยู่
สัตว์
ดูดูเพื่อนดูเพื่อนอีกคนนึงกวดใช้ใช้แบบสองลำละสองคนไหม แบบใช้แบบอยู่สามคนก็จริงแต่เอาลำเล็กไหม
แม่กูลำกูมึงไงมอสลำหนึ่งไอฮิมลำเล็กคนเดียวจบ
เฮียกูกำลังให้กำลังใจพวกมึงอยู่ดูเหมือนพวกมึงจะไม่เข้าใจกูเลย
มึงเห็นไหมเรือมันเลี้ยวเหี้ยไม่ได้เลยเลี้ยง
นี่มึงอะไรเนี่ยตีโค้งเหรอหรืออะไรไม่ถึงสักที <laughs>
ก็คือท่ามันอยู่ตรงนู้น
ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เกาะหน้าเกาะเลยไหมทอดสมอ
หมุนหมุนซ้ายสุดหมุนซ้ายสุดหมุนซ้ายสุด อ่าไม่ทัน
ยิงทอดสมอเรือทอดสมอเรือ
ประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้
ได้แล้วได้แล้วไปแล้วลงแล้ว
เอาเอาเอาหีบไปด้วยเอาหีบไปด้วย
หีบอยู่หลังเรือ
หีบอยู่หลังเรือ
อยู่ใต้ท้องเรือ
หีบอยู่หลังเรือ
โอ้ไปแอบแล้ว
หีบอยู่หลังเรือ
ยากคนนักที่จะหาเจอ ต้องพยายามในการหาหน่อยนะไอ้สอง
ต้องทำแบมือแบมือคิดว่าอะไรอ่ะแบบอะไรอ่ะ
หีบอยู่หลังเรือ
เจอไหม
อาจจะละ
เฮ้ย
เฮ้ย ตกใจอ้าว
ไอ้เหี้ยนี่โซนเนี่ยเนอะ
<laughs> แล้วแล้วดึงอ๋อมันดึงจากระยะไกลได้ด้วยเหรอกล่องอ่ะ
อ้าว
แล้วกล่องไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่ที่เซนะ ตอนนี้คือ
กูก็งงขึ้นไปวะ
ก็ไปขาย
คืออยากฆ่าคนมากเลยอะหิวเลือดอะอยากอยากชิม
ของก็ยังไม่มียังเสือกจะอยากไปฆ่าคน
ก็ดูจากฝีมือก็พอก็พอแล้วแล้วตกปลานี่ตอนดึงนี่จะจะจะผ่อนยังไงไม้เอาไว้ซ่อมเรือ
โอเค แล้วไงต่อเนี่ย
ก็จ่ายตังก็จะเป็นการผ่อนแหละ
โอ้ยมึงเห็นพายุสีแดงไหมมันไม่น่าไปเองเลยวะน่ะ
ไปสิครับอุ้ย
<laughs>
ออกเรือได้
ไปดีกว่านี่ไปพายุสีแดงดีกว่า
ไป
เอาหมุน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 สมอเท่เสมอ
นั่นมันใส่สมอเทเสมอ
เฮ้ย
พวกมึงยังไหว
ไม่แล้วเราไม่ไปตรงนั้นเหรอเราไม่ไปหา
นี่ไงกำลังไปกำลังไปใจเย็น
เราจะไปพายุ เออ
ไม่ดูมันไปยากจัง
คือตอนตอนนี้ถ้าเกิดเราเราใกล้ถึงเกาะ quest แล้วเว้ยตอนนี้เราทอดสมอก่อนเลยไหมเอาแวะแวะก่อน
อ้าวเหรอเกาะเควสอยู่ข้างหน้าแล้วเหรอไปเกาะเควสกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหักหมุน
เออ
ก็ได้
ใช่
เฮ้ยแว่นลงไปเก็บเลยก็ได้นะเดี๋ยวกูยิงมึงขึ้นมาเอง
มามามาช่วย
โอเค ไป
ไป
แล้วพายุหายไปแล้ว อ๋อยังอยู่นี่หว่าโก้
สีสวยเลยพายุตอนเนี้ย
หักหักขวานิดนึงประมาณห้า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  ห้าองศา
โอเคไหม
อ่ะฮะพอ ต้นหนเนฮะต้นหนเนใครไม่หนแต่ต้นหน
ทำไมซาวมันน่าสนุกจังเลย
อะไรครับเนี่ย
อ๋อเกาะที่เรากำลังพุ่งตรงไปมันชื่อว่า Devil Ridge น่าจะหลอกหลอนอยู่
เราจะไม่ตายกันใช่ไหม
ไม่
ไม่รอด
<laughs>
เหมือนดูหนังเลย
โอ้โห เพื่อน กูว่า ไม่ง่ายละ ทอดสมอไหม
เอ่อหักขวาให้สุดหักขวาสุดหักขวาสุด
ทอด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 
เอ้ามิสเตอร์สุขสันต์ปล่อยสิเออตกใจเลย โอเค
ยิงมันยิงมัน
What the fuck is that?
ไม่รู้กูก็ไม่รู้กูเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
มึงตั้งป้อมปืนนี่ลุย
จัดไปเพื่อน
บวก แล้วกูไปบวกแล้วอ้าว
อ้าวโหลดปืนยังไงวะ
กด R
กด R
ไม่ไม่ไอ้ปืนใหญ่นะ
ต้องเอาของมา
ต้องละไอ้ฮิมมันยิงเละไปละ
ไม่ไม่ได้เละมันเปลี่ยนเป็นบอสช่วยกูด้วยมึงช่วยกรุณายิงที
ยิงยัง
แม่นมาก
<laughs> บอสถึงกับหนีอ่ะ เฮ้ยมึงเล่าเอาบอสออกมาเอาบอสออกมา ยิงไม่ถึง
เฮ้ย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 
กูว่ามันต้องแม่นกว่านี้ว่ะ
อือหือแม่นแม่น
กะยากมากเลย
เนแล้วกระสุนเรามีจำกัดนะ
เออหมดแล้วด้วยเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ได้อยู่ปะ
มันฟันลำบากจังวะ
เฮ้ย
กดกดแช่ได้นะ กดแช่แล้วมันจิ้มจ้วงแทง
โดน โดน
โดนอะไรวะ
ไอเนจะตายแล้วเนี่ยไอเนตายแล้ว
ตายตายแล้วชุบหน่อย
เป็นไง
เดินเข้ามาแล้วเรียกชุบชีวิต
อ่าคนคนอยู่
กลับมาเร็วกลับมาเร็วเงี้ย
ไอฮิมมึงยิง cover ดิ
ยิงอยู่
ไปละลอยละลิ้ว
มันมาเกิดในเรือได้ไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไม่รู้ตายแล้วไงต่อมันเกิดมันจะเป็นยังไง
มามาเกิดใหม่ได้ก็ก็รอประตูเปิด หรือว่าคุยกับเฟอร์รี่อะไรสักอย่างทำทุกอย่างแล้วเดี๋ยวประตูก็จะเปิด
แล้วคือมึงออกมึงออกไปแล้วเหรอตอนตอนนี้
ออกมาแล้วอ่ะโอเคประตูเปิดเองก็ดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหาไม้หาไม้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอส
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ กำลังซ่อมเรืออยู่กำลังซ่อมเรืออยู่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฉลามฉลาม ได้
โอ้ยไฟไหม้ตายในท้องเรือ <laughs> เรือล่มแล้ว
เฮ้ยทำไมเราชนะง่ายอย่างนี้เนี่ย ทำไมเราถึงสู้ไม่ได้เลย
อ่าเรือจม <laughs> เรียบร้อย เห็นไหมแล้ว
มันต้องมันต้องมันมันต้องทำงานกันเป็นทีมอย่างแรง
ทำไมบอสมันอึดจังเลยอะยิงยังไงก็ไม่ตาย
แล้วฉลามมันยืนจ้องมัน
ก็ช็อตหลังๆเขายิงไม่หยุดเลยอะ
กูให้ฉลามกัดตายได้ไหม
อย่า
ได้นะ
สู้ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
คือเรือจมแล้วเว้ย
<laughs> แล้วทำไงวะ
ไม่รู้
ก็มีแถวนั้นมีนางเงือกไหม
ไม่มีฉล
วับมาที่เรือได้
ฉลามมันว่ายมาหากูแล้วเพื่อน เฮ้ยมันจะแดกกูแล้วอ่ะ
เอาเพื่อน กูเจอนี่พอดีเลยเจอเรือของเราพอดีเลย
ใช่มันเป็นเรือใหม่มันไม่ใช่เรือเรามันเป็นเรือใหม่ของที่เราเอามาหายหมดแล้ว
<laughs>
เยี่ยมว่ะ